สวัสดีค่ะ มารีวิวรถส่งมอบของคุณแสงอาทิตย์กลางแดดแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูค่ะว่ามีแต่งอะไรบ้าง แต่งแบบจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มจริงๆค่ะด้วยรุ่นนี้นะคะ Ranger XLS ราคา
แรงแซงรถแต่งสปอร์ตใช้ไม่ได้หรอกพี่ขับฟอร์ดแม็กดาวกระจายเมียมึงสั่น
889,000 บาทนะคะ
พี่ขอบอก
แล้วก็ตอนนี้มีแคมเปญของ Ford Thailand อยู่ค่ะ
ลงจาก ฟอร์ดมาเท่ๆห่วยสปกอบอ่ะ
เดี๋ยวน้องฝน แนะนำอีกทีนึงนะคะ
ซิ่งจากนนท์ถึงบางกอก
ไปกันค่ะในส่วนของด้านหน้านะคะ
เร็วเกินเงินออกคุ้ย
จะเป็นตัวกันชนเหล็กของ Hamer ค่ะ
เมื่อเปิดไฟสูงอยู่สูงเอเวอเรสต์มันสูง
ติดตั้งจากทาง Ford ของเราเลยนะคะพร้อมรับประกันด้วยค่ะ
SUV ใบเทอร์โบไม่ทันแม้เบอร์โทรของแต่งมึงพัดลม กับชิวโยกในฟอร์ดแต่ฟอร์ดก่อนออกกูต่างประกอบมึงฟอร์ด
กระจังหน้า Ford FORD ทรง Raptor ค่ะ
ฟอร์เอเวอเรสต์
พร้อมกับไฟ 3 จุดสีส้มค่ะจัดไปเลย
ฟอร์เอเวอเรสต์ไฟแบล็คคลิกแคกน้ำมันไม่ดมแก๊สสมองนวลแล้วเต็มถัง2,000 โนทานประปากูทำให้เสียงก็เอาไม่สั้นไม่ยาวดูไปดังใหม่ๆแล้วร้อนจากเตายังไม่ถึงสปอร์ตนิ้วกรอบกูทั้งรถทั้งเงินก็กรอบชีวิตจริงแม็กแล้วบอกชื่อกูลูกผ่อนได้หมดสร้างเครดิตบางครั้งก็สดฉันเขียวบอยไฟจะก่อนกำหนด
ไปกันค่ะ ในส่วนของข้างตัวรถนะคะ ตรงนี้เขาเก็บงานละเอียดมากค่ะอันนี้เชื่อมแบบ เชื่อมกันดีมากเลยค่ะแล้วก็เป็นซุ้มล้อเป็นทรงนี้นะคะในส่วนของล้อแม็ก
กูไม่เลี้ยวเลี้ยวเอ็นชารุฟโตเกียวได้ไปซื้อโตเกียว
เป็นล้อ ฟอร์ด
please พูดเรื่องดริฟมึงแต่กาแฟดริฟลูกกูดื่มดีเต็มปีดสิบวันนี้ก็ดังเสียนิ่งไม่บีซิ่งก่อนมีใบขับขี่พุ่งอยู่ไม่ติดปีก110เกือบเต็มลิมิตชมมันเดินไม่ผ่อนตอนเข้าโค้งมือจะพวงมาลัยอีกมือเคลียร์กับนิ้วโซเฟอร์ประจำคนขับฟอร์ด
ใช่ค่ะตามนี้เลย ในส่วนของบันไดข้างเป็น Hamer เหล็กนะคะทั้งชุดเลย เท่ๆดุดันจัดเต็มเลย ไปกันค่ะ ด้านหลังนะคะ
SUV เก่งกระบะฟอร์ดกูไม่
เป็นตัว roll bar นะคะ Hamer ค่ะ
เอามาแต่งต้องมีที่แฟนไม่เปลี่ยนแปลงวงกับหลักกับฟอร์ดลงเขาวัดดวงยนต์ลูกเต๋า
หนูตัวเล็กปะคะ
No แรงแซงรถแต่งสปอร์ตใช้ไม่ได้หรอกพี่ขับฟอร์ดแม็กดาวกระจายเมียมึงสั่น
เป็น roll bar Hamer นะคะดูแบบว่าเท่ไปอีกระดับหนึ่งเลยค่ะ
พี่ขอบอก
ถ้าท่านไหนสนใจรถฟอร์ดนะคะ
ลงจากฟอร์ดมาเท่ๆห่วยสปกอบอ่ะ
อยากได้รถ หล่อๆเท่ๆสวยๆค่ะติดต่อน้องฝนฟอร์ดนะคะ
ซิ่งจากนนท์ถึงบางกอกอ่ะเร็วเกินเงินออกคุย
ได้เลยที่
เมื่อเปิดไฟสูงอยู่สูงเอเวอเรสต์มันสูง
0979750305 ค่ะ คิดถึงฟอร์ดคิดถึงฝนนะคะบ๊ายบา
SUV ใบเทอร์โบไม่ทันแม้เบอร์โทรของแต่งมึงพัดลมกับชิวโยกในฟอร์ดแต่ฟอร์ดก่อนออกกูต่างประกอบมึงฟอร์ด
ย
ฟอร์ดแม็กดาวกระจายเมียมึงสั่นพี่ขอบอกอ่ะ ลงจากฟอร์ดมาเท่ๆห่วยสปกอบอ่ะ ซิ่งจากนนท์ถึงบางกอกอ่ะเร็วเกินเงินออกคุย เมื่อเปิดไฟสูงอยู่สูงเอเวอเรสต์มันสูง Vroom vroom SUV ใบเทอร์โบไม่ทันแม้เบอร์โทรของแต่งมึงพัดลมกับชิวโยกในฟอร์ดแต่ฟอร์ดก่อนออกกูต่างประกอบมึงฟอร์ด For for Everest For for Everest ฟองเหมือนทัมเบลอร์เอ็มแอลโบเบลวงโมเบลมันดักเกอร์ลงโลแรปเปอร์แอคเตอร์โปรดิวเซอร์เอ็กเซคิวทีฟโปรดิวเซอร์และตะวันกับงานทำแมเนเจอร์อยู่ในฝันจะเพลงคุยงานซึ่งเป็นกิโลกับบุซิ่งกิโลกันแต่ฟังมึงรถเมล์ปาดโมมันฮาแนะนำมาซับปุ๊บมีคนขับไงเจอกูมีให้นั่งข้างคนขับครับมอเตอร์เวย์กูเล่นไม่ใส่ทางมอเตอร์เวย์ระเบิดไปเลยเหมือนไมโครเวฟบางครั้งก็แท็กซี่ลูกเบย์ซองครับดึงกาแฟแดก